ใส่ ปลากระป๋องหมอปลานะทำน้ำยาอีสานนะคะ
ทุกคนเห็นแบบนี้ทุกคนรู้นะว่าจะมีรายการนะคะ พี่จะทำขนมจีนพรุ่งนี้ รับออเดอร์นะคะ วันนี้พี่จะกินก่อนนะ กินให้ทุกคนดูนะจ๊ะ แล้วก็นะคะปลากระป๋องนะเป็นปลากระป๋องหมอปลานะคะ
นี่ค่ะเวลาเราเอาลงนะคะ
ใช้ปลากระป๋องหมอปลาทำนะคะ
นี่ข่อยคือบุกตั้งย่ำ
ดรพีนะคะ
ย่ำแต่ของ มันมีหมองว่าง นะ ทำน้ำยาอีสานด้วยปลากระป๋องหมอปลานะคะ น้ำยาปลากระป๋องหมอปลานะคนนะ ใส่ลงไปเลยนะคะ3 กระป๋อง อันดับแรกสับให้ปลาละเอียดก่อน สับเอาส้อมนี่แหละสับทำง่ายๆอย่าคิด เยอะ คนใช้หมอนใช่ไหมเนาะ สิริพรขอบอนทัน แฟนรายการอย่าเฝ้า ใน นะทุกคน แค่นี้ก่อนนะคะ